สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาดู Toyota Altis นะครับที่ทำการปรับสภาพพร้อมตั้งขายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ คันนี้ก็เป็นตัวท็อปสุดนะครับ ใครที่กำลังตามหาอยู่ในรุ่นของ หนึ่งจุดแปด ตัว V นะครับ ห้ามพลาดคันนี้เลย รถสวยมากนะครับ รับประกันโครงสร้างไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาอย่างแน่นอน สนใจสอบถามด่วนนะครับ ศูนย์ แปด เก้า สี่ แปด ศูนย์ เจ็ด สาม หก สอง นะครับสำหรับรุ่นนี้เนี่ยนานๆเนี่ยจะมีเข้ามาเพิ่มเติมนะครับ ใครที่กำลังหาอยู่ห้ามพลาดเลยนะฮะ รับประกันรถสวยแน่นอนนะครับ ในส่วนของคันนี้นะครับเป็น Toyota Altis หนึ่งจุดแปด ตัว V นะฮะ ปี สองพันสิบแปด ราคาอยู่ที่ ห้าแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ เป็นรถหน่วยงานมือเดียวจากป้ายแดงประวัติศูนย์ตรงทุกระยะนะครับ ไมล์อยู่ที่ประมาณ เก้าหมื่นเก้าพัน โลนะครับ ราคา ห้าแสนแปดหมื่นห้าพัน บาท รถปี สองพันสิบแปด นะครับสำหรับโฉมนี้นะครับเป็นโฉม Minor Change นะครับ กระจังหน้าโครเมียม สอง เส้นมีโลโก้ Toyota อยู่ตรงกลางนะครับ ทะเบียน เจ็ดกไก่ผสำเภานะครับ แปดเก้าสองเจ็ด นะครับ เจ็ดหน้าเจ็ดหลังเลขสวยด้วยนะครับ ส่วนชุดโคมไฟหน้านะครับ เดิมจากโรงงานแบบโปรเจคเตอร์นะครับ มีไฟ Daytime Running Light แบบ แอล อี ดี แล้วก็ไฟเลี้ยวตกแต่งอยู่ที่ภายในนะครับ แล้วก็ด้านล่างเนี่ยก็จะมีในส่วนของไฟตัดหมอกนะครับ ให้เป็นที่เรียบร้อยนะฮะ เหลี่ยมสันตัวรถคมชัดนะครับ คันนี้ได้ทำการปรับสภาพพร้อมตั้งขายเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ ติดฟิล์มให้แล้วเรียบร้อยเช่นเดียวกันนะครับ ในส่วนของล้อและยางนะครับ คันนี้เนี่ยเป็นล้อแม็กปัดเงาขอบ สิบหก เดิมจากโรงงานเป็นล้อแม็ก ห้า รูนะครับ แม็กสวยมากนะครับ ไม่มีร่องรอยของการถลอกปอกเปิกเลยนะฮะ ส่วนยางเนี่ยได้เป็นยาง Bridgestone Ecopia นะครับ ปี สองพันยี่สิบ สัปดาห์ที่ สามสิบ นะครับ ก็เป็นยางใหม่นะครับ รหัสยาง สองศูนย์ห้าทับห้าห้า อาร์ สิบหก นะฮะ ดอกยางพร้อมใช้งานแบบนี้เลยนะฮะ ส่วนโครงสร้างซุ้มล้อเดิมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรอยเชื่อมรอยซีลนะครับ เบ้าโช้คตัวน็อตเดิมนะครับ เบ้าโช้คเนี่ยยังมีรอย mark สีจากโรงงานติดอยู่เลยนะครับ เครื่อง Duo วี วี ที ไอ กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้าสีเดียวกับตัวรถ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวเรียบร้อย เสา เอ บี ซี โครงสร้างเดิมนะฮะ มือเปิดเนี่ยก็จะได้เป็นสีเดียวกับตัวรถเช่นเดียวกัน ตกแต่งด้วยขอบโครเมียม กุญแจเป็น smart keyless นะครับ คันนี้เป็นตัวปุ่ม push start รุ่นท็อปสุด หนึ่งจุดแปด ตัว V นะครับ ใครที่สนใจนะครับ สามารถสอบถามได้ ศูนย์ แปด เก้า สี่ แปด ศูนย์ เจ็ด สาม หก สอง นะครับ สำหรับคันนี้เนี่ยยังไม่มีเจ้าของ ยังไม่ติดจองนะครับ แต่ว่าเร็วๆนี้เนี่ยไม่น่าจะอยู่อย่างแน่นอน ใครที่กำลังตามหาอยู่ ห้ามพลาดเลยนะครับ ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ไมล์ยังไม่เหยียบแสนโลนะครับสำหรับด้านหลังฝากระโปรงท้ายเดิมนะครับ คิ้วฝากระโปรงท้ายโครเมียมนะครับ ชุดโคมไฟท้ายเดิมจากโรงงานเช่นเดียวกันนะครับ ไฟท้ายเป็นแบบ แอล อี ดี มีไฟเลี้ยวไฟถอยตกแต่งนะฮะ แล้วก็ด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของไฟทับทิมให้ทั้งสองฝั่ง กระจกด้านหลังก็มีไล่ฝ้าให้เรียบร้อยไฟเบรกดวงที่สามนะครับรุ่น หนึ่งจุดแปด ตัว V ตัวท็อปสุดของ Toyota Altis นะครับก่อนเปลี่ยนโฉม Minor Change ณปัจจุบันใครที่กำลังตามหาอยู่คันนี้ห้ามพลาดนะครับก็จะมีในส่วนของกล้องถอยหลังเนี่ยที่ติดมากับตัวรถให้ด้วยนะฮะ สำหรับภายในห้องเก็บของเนี่ยค่อนข้างกว้างนะครับเบาะด้านหลังเนี่ยสามารถพับได้นะครับพับได้นะครับเป็นสองตอนนะฮะแล้วก็คันนี้ไม่เคยติดแก๊สเป็นเครื่องยนต์เบนซินล้วนๆนะครับ ส่วนโครงสร้างนะครับรอยเชื่อมรอยซีลนะครับจุดเม็ดอาร์ตเดิมแท้ทั้งหมดรับประกันโครงสร้างนะฮะฝากระโปรงน็อตท้ายเดิมนะครับไม่มีรอยแกะรอยถอดนะครับเป็นฝากระโปรงแท้เดิมโรงงานจากศูนย์นะครับคันนี้สวยมากใครที่มองหาอยู่ในส่วนของ Toyota Altis นะครับ หนึ่งจุดแปด ตัว V ปี สองพันสิบแปด คันนี้นะฮะราคา ห้าแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ในส่วนของชุดเครื่องมือแม่แรงยางอะไหล่มีให้ครบนะครับยางอะไหล่เนี่ยก็เป็นยางอะไหล่ติดรถเลยนะครับเป็นตัวล้อกระทะไม่เคยแตะพื้นนะครับตัวยางเนี่ยเป็นยางโยโกฮาม่าปี สองพันสิบแปด นะครับก็เป็นยางอะไหล่ที่ติดรถมากับศูนย์โตโยต้าเลยนะครับ รอยเชื่อมรอยซีลด้านหลังสีเดิมนะครับไม่มีร่องรอยของการพ่นทำสีหรือว่ารอยการโดนชนท้ายชนหนักมาแน่นอนนะครับไม่มีแน่นอนนะครับจุดเม็ดอาร์ตเดิมโครงสร้างเดิม นะครับรถสวยแบบนี้เลยนะครับไม่ได้ได้ตัดไม่ได้ต่อแน่นอนนะครับเป็นรถเดิมประวัติศูนย์ตรวจสอบได้นะครับสำหรับคันนี้ นะครับรถสวยมีเล่มทะเบียนไม่ชำรุดสูญหายห้ามพลาดเลยนะครับสำหรับคันนี้ Toyota Altis หนึ่งจุดแปด ตัว V ปี สองพันสิบแปด คันนี้นะฮะสภาพสวยสมบูรณ์พร้อมใช้งานแบบนี้เลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูภายในตัวรถกันนะ เดี๋ยวผมขออนุญาตสตาร์ทเครื่องเลยนะครับ อ่ะสตาร์ททีเดียวติดนะครับสำหรับคันนี้รถสวยมากภายในเนี่ยเป็นโทนสีดำทรงสปอร์ตดีไซน์สวยงามนะครับทรงสปอร์ตเลยนะครับประตูเดิมเป็นโทนสีดำทั้งหมดที่พักแขนเป็นหนังกระจกปรับขึ้นลงออโต้นะครับมีระบบ central lock มือเปิดโครเมียมนะครับกระจกปรับพับไฟฟ้าปุ่ม push start หรือปุ่ม Engine Start นะครับสำหรับคันนี้นะฮะส่วนพวงมาลัยเนี่ยก็เป็นพวงมาลัยแบบ multifunction เป็นพวงมาลัยหนังสามก้านมีแอร์แบ็กทั้งหมดเจ็ดใบรอบตัวรถนะครับและที่สำคัญพวงมาลัยเนี่ยออปชั่นครบนะครับไม่ว่าจะเป็นเชื่อมต่อบลูทูธเพื่อรับสายวางสายโทรศัพท์นะครับหรือระบบ cruise control นะครับมีให้เป็นที่เรียบร้อยระบบเปลี่ยนเกียร์แบบ Paddle Shift นะครับครบถ้วนนะครับส่วนเรือนไมล์อยู่ที่ เก้าหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยหกสิบสาม โลไมล์แท้ตรวจสอบได้นะครับรับประกันนะครับในเรื่องของเลขไมล์นะคอนโซลด้านหน้าเป็นโทนสีดำนะครับหน้าจอนะครับเป็นตัว Android Touchscreen มีระบบนำทาง Navigator ให้นะครับ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม เชื่อมต่อบลูทูธได้ทั้งหมดเลยเครื่องเล่น ดี วี ดี นะฮะ ตรงนี้นะครับบลูทูธ ดี วี ดี มีเนนะครับครบถ้วน Air Auto นะฮะ ช่องชาร์จไฟด้านล่างหนึ่งช่องนะครับ มีระบบนาโนกรองอากาศ พี เอ็ม สองจุดห้า ให้ด้วยนะครับ ระบบกันลื่นไถล วี เอส ซี เกียร์ออโต้เจ็ดสปีดนะครับ แล้วก็ในส่วนของโหมดสปอร์ตนะฮะ ก็มีให้ครบถ้วน ส่วนเบาะเนี่ยได้เป็นเบาะหนังเดิมแท้จากโรงงานสีดำเดินได้ด้วยตะเข็บสีขาวสภาพสมบูรณ์นะครับ เป็นเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้านะฮะ เป็นเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้าทั้งคนขับแล้วก็ผู้โดยสารที่นั่งข้างๆเลยนะฮะ ใช่ไหมเอ่ย เดี๋ยวผมขอเช็คก่อนอีกนิดนึงนะครับ อ่าใช่นะครับ เป็นเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้านะ เบาะหนังสีดำสภาพสวยเดิม เป็นเบาะหนังแท้เดิมจากศูนย์จากโรงงานนะครับ ตัวเบาะค่อนข้างสมบูรณ์ด้านหลังนะฮะ ส่วนด้านหลังเนี่ยก็ได้เป็นเบาะหนังสีดำเช่นเดียวกันนะครับ สภาพสมบูรณ์นะครับ เบาะเนี่ยสามารถพับได้นะครับ พับจากตรงนี้ นะฮะ เราดึงปึ๊บเนี่ยเบาะเขาพับได้เลยนะครับ อย่างนี้นะครับนี่ แบบนี้เลยนะครับ พับได้ทั้งสองฝั่งนะครับ สภาพเบาะสมบูรณ์นะฮะ ไม่มีรอยฉีกขาด ไม่มีรอยยับนะครับสำหรับคันนี้ลูกค้าท่านไหนที่สนใจเนี่ยสามารถสอบถามได้นะครับ ศูนย์ แปด เก้า สี่ แปด ศูนย์ เจ็ด สาม หก สอง นะฮะ ผมไอเพชรยนต์นะครับ ส่วนด้านหลังเนี่ยก็จะมีช่องเก็บของให้ทั้งสองช่องนะครับ แล้วก็ในส่วนของช่องชาร์จไฟเล็กๆให้หลังคาเดิมนะครับ ไม่มีรอยขีดเขียน ไม่มีรอยเจิมนะครับ สะอาดสะอ้านนะครับ แล้วก็มีม่านหลังให้ด้วยนะครับ แต่ว่าเป็นม่านดึงมือนะ ไม่ใช่ม่านปรับไฟฟ้านะครับสำหรับ Toyota Altis นะฮะ ใครที่สนใจคันนี้นะครับ โทรสอบถามกันเข้ามาด่วนเลยนะฮะ ศูนย์ แปด เก้า สี่ แปด ศูนย์ เจ็ด สาม หก สอง นะครับ ได้ในส่วนของพรมด้วยนะสำหรับคันนี้เจ้าของเดิมเขาติดมาให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ พรมเต็มคันนะครับ ครบถ้วนนะสำหรับคันนี้นะฮะ พรมนี้เนี่ยก็หลายตังค์อยู่นะสำหรับพรม สาม ดี ที่ปุ่มอ่าเป็นพรมหนังนะครับ เป็นพรมหนัง นะฮะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของห้องเครื่องยนต์แล้วก็บอดี้กันนะครับ มาดูในส่วนของบอดี้เครื่องยนต์นะครับ คันนี้เนี่ยเป็นเครื่อง Duo วี วี ที ไอ สี่ สูบเดิมโรงงานนะครับ หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี นะฮะ เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี เครื่องยนต์เดิมแท้ศูนย์นะครับ ไม่ได้แต่งไม่ได้เติม เดี๋ยวมาฟังเสียงเครื่องกันนะครับ นิ่งเงียบนะครับ รอยมาร์กรอยแต้มสีจากโรงงานเห็นชัดเจนครบทุกจุดนะครับ ห้องเครื่องแห้งสนิทนะ ไม่มีคราบน้ำมันเครื่องไหลเยิ้มรั่วซึมนะครับ หมายเลขตัวเครื่องตัวถังอยู่ถูกที่ถูกจุดนะครับ ไม่ใช่เครื่องใหม่ถังใหม่แน่นอนนะครับ แล้วก็แบตเตอรี่พร้อมใช้งาน ภายในห้องเครื่องสะอาดสะอ้านนะครับ โครงสร้างเบ้าโช้คตัวน็อตเดิมนะครับ น็อตไม่มีรอยถอดนะฮะ แก้มซ้ายแก้มขวานะครับ ตัวน็อตคานด้านในไม่มีรอยถอดรอยแกะนะครับ จุดเม็ดอาร์ตเม็ดกลมๆสวย ฝากระโปรงน็อตเดิมไม่มีรอยถอดเช่นเดียวกันนะครับ แก้มซ้ายขวาเดิมสีเดิมทั้งหมดนะครับ สัญลักษณ์ต่างๆนะครับ อยู่ครบถ้วนชัดเจน คานหน้าไม่มีรอยถอดรอยไขนะครับสำหรับคันนี้บอดี้โครงสร้างเกรด A รับประกันไม่มีรอยน้ำดันนะฮะสะอาดสะอ้านนะครับสำหรับคันนี้ระบบเบรก เอ บี เอส เป็นที่เรียบร้อยนะ ใครที่สนใจนะครับ ในส่วนของ Toyota Altis หนึ่งจุดแปด ตัว V ปี สองพันสิบแปด คันนี้นะครับ ราคา ห้าแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ รถพร้อมขายเป็นที่เรียบร้อยนะฮะสำหรับคันนี้สอบถามได้ ศูนย์ แป เก้า สี่ แปด ศูนย์ เจ็ด สาม หก สอง นะครับ ผมไอเพชรยนต์หรือจะเข้ามาชมรถตัวจริงกรุงเทพมินบุรี ซอยเสรีไทยอ่าซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยก หนึ่ง บริษัทเพชรยนต์จำกัดนะครับ เปิดทุกวันนะครับ เก้าโมงเช้าถึง หกโมงเย็นสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ